สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับ
ะ
กลับมาพบกับพวกเรานะครับ ทีม 60 อรหันต์
ครับ
ศิษย์โหรฟันธงนะครับกับถอดรหัส
ค่ะ
12 ราศีนะครับ ในวัน
ค่ะ
ครับ
นี้นะครับถึงคิวของคนที่เกิดลัคนาราศีกันย์นะครับผม
ครับ
สำหรับชาวที่เกิดราศีกันย์คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมนะครับ หรือว่าผู้ที่ผูกลัคนามาแล้วเนี่ยตกลัคนาราศีกันย์นะครับ วันนี้นะครับเรามากัน 3 คน อาจารย์เอกศิษย์โหรฟันธงครับ
อาจารย์เนตรมงคลสิทธิหนฟันธงค่ะสวัสดีค่ะ
ผมอาจารย์ณสิทธิ์หงฟันธงครับ
ครับก็จะมาถอดรหัสกันให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้ฟังกัน 3 เรื่องคือจะมีการเงิน การงาน
และความรัก
และความรักครับ ก็
เริ่มจากใครก่อนดีครับ
อาจารย์
การเงินการงานหรือความรักดี
ค่ะ
เอาการงานก็ได้ครับ เดี๋ยวผมเริ่มก่อนเลยเป็นคนแรกนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ ในเรื่องของการงาน ในช่วงของเดือนนี้เองเนี่ย หลังจากวันที่ 3 เดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับ เทพพระศุกร์นะครับ ยกย้ายเข้ามาทับอยู่ในเรือนการงาน ของคนเกิดราศีกันย์แล้วนะครับ เทพพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของ ความสวยความงามโภคสมบัตินะครับ
ค่ะ
และที่สำคัญคือจรมาเจอกับเทพพระราหูนะครับ คู่ดาวเนี่ยเป็นคู่ดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของ แฟชั่นของสวยของงาม เทคโนโลยีความรุ่มหลงนะครับแปลว่าธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับพวกความสวยความงามธุรกิจที่เกี่ยวกับพวก แฟชั่นดีไซน์นะครับ อินเทอร์เน็ตออนไลน์พวกนี้จะกลับมารุ่งและมีโอกาสจะกลับมาดีอีกครั้งหนึ่ง ศุกร์เจอกับราหูเนี่ยแปลว่าเศรษฐกิจกำลังขับเคลื่อนนะกำลังมีการหมุนตัวกำลังมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ประกอบกับตอนนี้เองเนี่ยมีดาวพฤหัสบดีเนี่ยที่เป็นปฐมเกณฑ์เนี่ยนะครับ เล็งในพื้นดวงชะตา การงานของคนเกิดราศีกันย์อยู่แล้วนะครับ นั่นแปลว่า คนเกิดราศีกันย์ในช่วงเวลานี้มีโอกาสในการศึกษาในการลงทุนนะครับ สนใจในลักษณะของการทำธุรกิจและการต่อยอดทางการเงินนะครับ ผู้ที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับเป็นตัวแทนเป็นนายหน้าที่จะ ติดต่อเกี่ยวกับพวก ที่ดินบ้านอสังหานะครับ มีโอกาสได้รับส่วนแบ่งนะครับ มีโอกาสได้รับเงิน จาก ช่วงเวลาหลังจากวันที่ 3 มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับ บางคนที่เป็นธุรกิจที่จะเล็งไว้ว่าจะมีโอกาสทำธุรกิจร่วมกับใคร ร่วมลงทุนร่วมอะไรกับใคร เพราะตอนนี้พฤหัสเล็งราหู นะครับ มีสิทธิ์เป็นลักษณะของการทำธุรกิจการค้าแบบมีส่วนแบ่งมีส่วนต่างมีผลประโยชน์ร่วมกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สำหรับใครที่มีมุมมองที่อยากจะหา เกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจอะไรใหม่เนี่ยก็แปลว่า มีความคิดที่อยากจะไปศึกษาการลงทุนหรือการริเริ่มนะครับ อย่างอะไรสักอย่างอยู่ คนที่เคยลงทุนอะไรไปเป็นลักษณะของการที่ เป็นหุ้นอะไรมาก่อนเนี่ยนะครับ อย่างเช่นหุ้น เป็นหุ้นปันผล เป็นหุ้นส่วนแบ่ง ช่วงเวลานี้มีโอกาสจะออกดอกออกผลนะครับ มีโอกาสที่ได้เงินจากการลงทุน ก่อนหน้านี้ที่ลงทุนไป ทีนี้เองเนี่ยนะครับ คนที่ทำงานที่เกี่ยวกับแวดวงสื่อนะครับ สื่อก็คือสื่อสารมวลชน แวดวงที่เกี่ยวกับพวกแวดวงแฟชั่น แวดวงโฆษณาแวดวงต่างๆ ก็จะกลับมา มีความ
คึกครื้น
คึกครื้นในช่วงเวลานี้ครับ ได้สบายอกสบายใจ เพราะยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ดาวการงานในช่วงต้นเดือนของคนราศีกันเนี่ย ยังจรอยู่ในภพลาภะนะครับ พุธเข้าลาภะนั่นแปลว่าในช่วงเวลานี้เองเนี่ย คุณมีโอกาสในการเสนองานหรือทำรูปแบบของงานเนี่ยนะครับ รูปแบบใหม่ๆเนี่ยนะครับ เป็นที่ประจักษ์หรือทำให้มีความโดดเด่นในการทำงานในช่วงเวลานี้ได้ พุธคือดาวการสื่อสารเจรจาติดต่อของคนเกิดราศีกันนะครับ แปลว่า คนที่ทำงานเกี่ยวกับการเจรจา การติดต่อเรื่องเอกสาร การอยู่เอกสาร ในช่วงต้นเดือนเนี่ย ราบรื่นดีครับ ได้ผลสำเร็จในเชิงที่เกี่ยวกับลาภผลนะครับ ที่ดีในช่วงเวลานี้ พอก้าวเข้าสู่วันที่ 13 สิงหาคมเนี่ยนะครับ ดาวประจำการงานเนี่ยจรเข้าสู่ในเรือนภพวินาศนะครับ แปลว่าในช่วงเวลานี้เองเนี่ย คุณมีโอกาสจะทำงานเป็นลักษณะของงานภายในที่คุณเองอาจจะไม่ได้โดดเด่นเป็นสายตาข้างนอกหรอก แต่คุณจะโดดเด่นในสายตาของคนในที่ทำงาน ในแวดวงการทำงานของคุณ คนที่ทำงานเป็นเอเจนต์ คนที่ทำงานเป็นตัวแทน นั่นแหละครับ คือเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยอาจจะได้รับงานที่ ได้รับความสำเร็จในช่วงเวลานี้นะครับ แล้วก็คนที่กำลังเป็นงานประจำเนี่ยแปลว่าคุณกำลังที่จะทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างอยู่ ที่อาจจะเป็นงานภายในนะครับ งานประชุมหารือหรือเป็นงานที่เกี่ยวกับเรื่องของภายในบริษัท ส่วนหลังจากวันที่ 29 ไปเนี่ย ดาวการงานของคุณเนี่ยจะจรเป็นมหาอุดเป็นเกษตร นั่นแหละครับ จังหวะนั้นนะครับ งานที่คุณพยายามคิดหรือทำมาในช่วงก่อนนั้นเนี่ย มันจะไปส่งผล ถึงความมั่นคงและก็ความสำเร็จในช่วงหลังจากวันที่ 29 ของเดือนสิงหาคมนี้เป็นต้นไปครับ
อืม
อันนี้ภาพรวมของดาวการงานก็พูดถึงว่ามันจะมีหลายๆหลายๆอย่างนะครับ ที่จะเริ่มเข้ามาเป็นตัวขับเคลื่อน แล้วก็ มีเรื่องของ รายได้อะไรเงี้ยครับ ที่เข้ามาหมุนเวียนในคนลัคนาราศีกันย์เป็นอย่างดีนะครับ ในเดือนนี้
อืม
ค่ะ
ดีเลยนะครับ
ครับก็มีหลายอย่างนะเป็นทิศทางที่ดีนะฮะ
โอ้ ค่ะ
ครับ
เริ่มคิดเริ่มวางแผนเริ่มขยับขยายนะครับ ในตัวตนในเรื่องของการทำงานนะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จครับ
ก็
อืมครับ
มีเหนื่อยหน่อยแต่ว่าสำเร็จในช่วงตอนนี้นะคะ
ใช่ใช่ครับก็จะสำเร็จ
ค่ะโอเคต่อไปก็เป็นเรื่องการ
เป็นการ
โอเค
เงิน
งานการเงิน
ต่อไป
การเงิน
ต่อมาจากการงานก็จะเป็น
การเงิน
ใช่
เรื่องควบคู่กันไปนะครับ
ค่ะก็
เรารู้แนวทางการงานแล้วต่อไปเนี่ยก็มาดูแนวทางการเงินจากอาจารย์เนตรมงคลนะฮะ
ใช่ ก็การเงินนะคะก็ ก็จะเป็นดาวศุกร์นะคะ ตำแหน่งว่าตอนนี้เป็น ภพสุภาก็คือความสุขความสำเร็จ 3
หาเนี่ยศุกร์
สิงหาคมครับ
สิงหา
จะเสริฐเข้ามิถุน
โอเค
ครับเข้าเรือนการงาน
ก็ทำให้สัมพันธ์กับการเงินการลงทุนนะคะ อย่างที่อาจารย์เอกได้พูดไปว่าการงานก็มีเกี่ยวกับการลงทุนที่ทำไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แล้วเกิดประสบความสำเร็จก็คือจะได้เงินปันผล แล้วก็ได้ลาภผลจากงานที่เราลงทุนไปนะคะ ก็คือได้เงินปันผล ก็ ความสำเร็จก็เกิดขึ้นว่าสิ่งที่เราลงทุนไปตั้งแต่แรกนะคะ ก็จะได้เงินกลับมานะคะทำให้เรามีเงินใช้ราศีกันเนี่ยก็คือจะได้มีดาวใหญ่ๆที่ย้ายมาโคจรสัมพันธ์กับดวงชะตาทำให้มีความที่เป็น มีคนเกื้อหนุนมีคนผู้ใหญ่สนับสนุนทำให้เกิดเกี่ยวกับการงานการเงินก็เลยไม่ติดขัดนะคะ ก็เป็นโอกาสที่เขาเรียกว่าน่าชื่นการบุกเบิกการลงทุนการต้องมีบ้านมีรถนะคะก็ อาจารย์ก็เห็นว่าเป็นจุดเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงที่จะเริ่มมีหลักมีฐานนะคะของคนลัคนาราศีกันย์นะคะในช่วงของในรอบของเกณฑ์ชะตาในเดือนนี้นะคะ ก็เพราะดาวพฤหัสกับเสาร์เข้ามาสัมพันธ์ได้ปทุมเกณฑ์นะคะ อยู่ในส่วนพฤหัสมาเป็นปทุมเกณฑ์ในเรือนพันธุนะคะ ก็มีโอกาสที่จะสร้างก่อร่างสร้างตัวนะคะ เกี่ยวกับการที่จะมีทรัพย์สินสมบัติเป็น ในดวงนะคะ ก็คือขอให้คนลัคนาราศีกันหรือใจนะคะ แล้วก็เริ่มต้นในตอนนี้ได้เลยค่ะ
ครับก็หมายก็ฟังดูแล้วเนี่ยก็เหมือนกับคนราศีกันย์ที่ กำลังคิดจะลงทุนเนี่ยก็เหมือนกับมีการใช้เงินในการลงทุนในตัวงานใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะก็เหมือน
ลงทุนในบริษัทลงทุนใน
รูปแบบบ้านการทรัพย์
ทำที่ดินทำอสังหา
ใช่ก็คือเป็นแบบเหมือนทรัพย์สินที่เป็นของใหญ่ทำให้เกิดการที่จะมีก่อร่างสร้างตัวให้เกิดความมั่นคงกับเจ้าตัวของ
นะครับ
ตัวเองนะคะ ก็ทำให้ตอนนี้เป็นจุดที่ว่าเปิดดวงแล้วที่ว่าตัวเองจะต้องเริ่มต้นต้องมีอะไรเป็นของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจค่ะ แล้วก็ประสบความสำเร็จได้มีเงิน มีทรัพย์สินสมบัติแน่นอนค่ะ
อ่าครับ
ต่อไปก็เป็นความรักเนาะ
ครับ ต่อไปก็เป็นความรัก
ต่อไปนะจะเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่หลายๆคนสนใจนะครับ
<laughs> ค่ะ
วันนี้ก็อาจารย์ณนะครับจะมาดูเรื่องความรักให้นะครับเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ณ
ครับ ราศีกันย์เนี่ยเป็นช่วงเวลาของชาวราศีกันย์ที่จะ ด้านความรักจะลงหลักปักฐานกันจะมีเกณฑ์ของการสร้างความเป็นปึกแผ่นสร้างความมั่นคงในด้านความรักรวมถึง จะลงหลักปักฐานกับใครคนใดคนหนึ่งที่จะซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านๆมาหากว่าคนที่เราคบกันอยู่หรือคนที่เรากำลังจะคุยกันอยู่เนี่ย ถ้ามันแน่ใจหรือถ้ามันลงตัวแล้วเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาของการที่ต้องปรึกษาหารือคุยกันว่าชีวิตของเราจะเดินต่อไปทางไหนดีหรือเราจะสร้างบ้านสร้างครอบครัวจะซื้อบ้านซื้อรถเพื่อสร้างความเป็นปึกแผ่นให้กับครอบครัวของเราเองก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการทำในช่วงเวลานี้มากครับเพราะว่า ดาวพฤหัสเองเนี่ยซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนความรักตอนนี้จรอยู่ในเรือนพันธุเป็นเกษตรเกษตรก็คือความมั่นคงความมีในตัวเองหรือความเป็นปึกแผ่นต่างๆแล้วก็ตามเกณฑ์ของชาวราศีกันย์ณเวลานี้ก็คือได้ปฐมเกณฑ์ด้วย เพราะฉะนั้นแล้ว ใครกำลัง หากว่าความรักของเราลงตัวแล้วเนี่ยเหมาะกับการแต่งงานเหมาะกับการลงหลักปักฐานเหมาะกับการสร้างครอบครัวสำหรับชาวราศีกันย์ซึ่ง ถามว่า สำหรับคนที่ยังไม่เจอคู่ก็อย่าเพิ่งท้อครับเพราะว่าอาจจะยังไม่ถึงช่วงเวลาแต่ภาพรวมของชาวราศีกันย์เนี่ยความรักโดดเด่นพอสมควรเลยครับถือว่า เป็นห่วงช่วงเวลาที่เราจะต้อง ตกลงปรงใจหรือสร้างครอบครัวของเราเองจากนี้ไปเนี่ยชีวิตของเราก็จะมั่นคงแล้วก็เติบโตอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยั่งยืนขึ้น เป็นอะไรที่ น่าปลื้มใจมากนะครับสำหรับชาวราศีกันย์เพราะว่าดาวพุธเองเนี่ยจรอยู่ในเรือนลาภะด้วย หมายความว่าตัวเราเองก็มันมีความพร้อมที่จะ สร้างเนื้อสร้างตัวมีความพร้อมที่จะอยากจะเดินต่อไปข้างหน้าหรือมีความพร้อมที่จะพาตัวเราไปอยู่ในจุดที่สูงขึ้นสูงขึ้นเมื่อเราเจอใครสักคนหนึ่งที่ว่าใช่แล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เราอยากจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกับเขาอยากจะมีชีวิตดีๆร่วมกับใครสักคนหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าคนที่เราคบอยู่ขอให้มั่นใจเลยว่าคนนี้ใช่ก็ลุยไปเลยแล้วก็วางแผนที่จะสร้างเนื้อสร้างครอบครัววางแผนที่จะสร้างหลักสร้างฐานให้กับตัวเองได้เลยเพราะฉะนั้นแล้ว ต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีกันย์ในช่วงเวลานี้นะครับสำหรับภาพรวมของชาวราศีกันย์เนี่ย ถือว่าเป็นภาพรวมที่ดีที่เหมาะแก่การลงหลักปักฐานเหมาะกับการสร้างครอบครัวให้เป็นปึกแผ่น ต้องขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ครับ คือดาวความรักของราศีกันย์เนี่ยก็โคจรอยู่ในตำแหน่งที่ดี
ใช่
ดาวพุธเนี่ยก็คือดาวเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาการทำสัญญาแปลว่า คนราศีกันย์ก็มีโอกาสที่จะทำสัญญาใจกับคู่รัก
อืม
สัญญาอะไรที่เกี่ยวกับคนสองคนในความรู้สึกผูกพันนะครับกันได้แน่นแฟ้นและก็กันได้ดีขึ้นนะฮะ
อืม อืม
แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะครับเพราะว่า
ใช่ครับ
ดาวเสาร์ที่ยังประกบกับดาวพฤหัสอุปสรรคปัญหาที่มีเข้ามามันก็ยังมีเข้ามาอยู่ทำให้การเปลี่ยนแปลงในช่วงเวลานี้มันจะเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือเป็นหลังมือไปเลยบางครั้งบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจไว้ก่อน
อืม
เพราะว่าดาวราหูเองก็ยังคงเล็งกับดาวพฤหัสอยู่
ค่ะ
ดีๆหรือความรู้สึกเก่าๆเลยยังคงหวนนึกถึงช่วงเวลาเก่าๆที่เราอาจจะยัง อยากจะต้องการความเป็นส่วนตัวอยากต้องการความเป็น พื้นที่ของตัวเองที่อาจจะต้องใช้เวลากับการปรับตัวให้กับตัวเองที่อาจว่า เราอาจจะรู้สึกว่าที่ผ่านมาอาจจะโสดมานานหรืออาจจะยังไม่มีใครในช่วงเวลา ก่อนหน้านี้แต่พอมีใครสักคนเข้ามาเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า เราอาจจะยังปรับตัวไม่ทันหรืออาจจะยังไม่พร้อมสักเท่าไหร่เพราะด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์ที่เข้ามาเนี่ยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบว่าหน้ามือเป็นหลังมือไปเลย เพราะฉะนั้นแล้วก็ถ้ามั่นใจแล้ว แน่ใจสำหรับ ความรักครั้งนี้แล้วก็ลุยได้เลยครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าในเรื่องความรักก็ดูจะต้องปรับตัวนิดนึงนะครับหรือดูในเรื่องของสภาพระหว่างความรักนะครับ
ค่ะ
ใช่
ที่ลงตัวต่อกันได้สักนิดนึงนะครับ
ใช่ครับ
ก็น่าจะถ้าเกิดถ้าเจอคู่ที่ใช่ก็แต่งงานเปลี่ยนแปลงชีวิตเลยเนาะจากคนเป็นโสดก็คนมีคู่เลยนะ
ใช่
โอเค
พระหัสที่เป็นปฐมเกณฑ์อยู่เรือน ครอบครัวหรืออยู่ในเรือนที่ดินแบบนี้เนี่ย
ก็
แสดงว่า
สร้างหลักปักฐาน
ในดวงของชาวราศีกันเนี่ยน่าจะมีเกณฑ์ของการ เหมาะกับการวางแผนซื้อบ้านซื้อรถ
อืม
ที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน
อืม
เป็นอะไรที่เหมาะใช่ลงทุนร่วมกันเหมาะมากนะครับในช่วงเวลานี้
ลงทุนร่วมกันนะ โอเค
ก็ยังไงก็อวยพรให้ชาวราศีกันย์ประสบความสำเร็จมีความสุขความเจริญนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ภาพรวมของชาวราศีกันไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรัก
ดีทั้งหมดเลย
ดูทุกอย่างเนี่ยน่าจะลงตัวที่สุดแล้วนะครับ
ใช่เพราะว่าหนักเหนื่อยมานานแล้วเนาะแล้วตอนนี้ก็เริ่มจะดีขึ้น
ครับ ครับผมครับก็นี่เป็นคำพยากรณ์นะครับจากสำนักพยากรณ์ทีม60 อรหันต์ ศิษย์โหรฟันธงนะครับ
ครับ
ในเดือนสิงหาคมเนี่ยจะกลับมาเปิดเรือนโหรานะครับเป็นเดือนแรกนะครับ
วันนี้เท่าไหร่นะครับวันที่1
วันที่ตั้งแต่วันที่1สิงหาคมเป็นต้นไปครับเริ่มเปิดพยากรณ์ณเรือนโหราตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะครับ
ครับ
ท่านใดที่สนใจนะครับได้มาไหว้ลานเทพนะครับที่วัดเจ้าอามและได้มาร่วมบุญที่ ของกับทางวัดเจ้าอามนี้เองนะครับแล้วก็ได้มาเข้ามาดูดวงร่วมบุญสร้างศาลาปฏิบัติธรรมอีกต่อหนึ่งด้วยนะครับก็เรียนเชิญนะครับทุกๆท่านนะครับเข้ามาพบกับพวกเรานะครับ
ครับ
พวกเราเนี่ยเป็นหนึ่งในเป็น3ในทีมงานนะครับแต่ยังมีทีมงานที่รอให้การพยากรณ์ทุกท่านทุกวันนะฮะเข้ามาได้ทุกวันครับ
ครับ
ครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับในการพยากรณ์ถอดรหัส12ราศีประจำลัคนาราศีกันเนี่ยก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ
ครับ
ในเดือนถัดไปเนี่ยชาวราศีกันจะเป็นยังไงรอติดตามอัปเดตกับพวกเรานะครับสำหรับวันนี้พวกเรา3คนขอลาไปก่อนครับ
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับ
ค่ะ
ถอดรหัส 12 ราศีเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวม ถ้าจะให้มีความแม่นยำ ต้องมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดที่ชัดเจน จึงควรหาโอกาสมาตรวจดวงชะตากับทีม 60 อรหันต์ ศิษย์โหรฟันธง ติดต่อจองคิวดูดวงได้ที่ LINE @ดูดวง12 อย่าลืมกดติดตามนะคะ